Tech TV Thailand สถานีของคนไอที กระแสที่แรงในอเมริกาก็คือ เรื่องของการเสนอกฎหมายใหม่ ที่ชื่อว่า SOPA หรือ Stop Online Piracy Act เพื่อต่อต้านการละเมิดลิขสิทธิ์ โดยมีผู้สนับสนุนหลักคือค่ายเพลงค่ายหนัง และสภาหอการค้าสหรัฐ เพราะว่าปัญหาทุกวันนี้ปัญหาการโหลดบิตถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ และลุกลามแบบควบคุมไม่อยู่ แต่ขณะเดียวกันกับการนำเสนอกฎหมายดังกล่าว ก็ก่อให้เกิดกระแสที่ร้อนแรงกว่าที่คาด โดยค่ายไอทีใหญ่ ๆ ทั้ง Google Facebook Yahoo Zynga และอื่น ๆ ต่างได้ออกมาต่อต้าน เพราะว่ากฎหมายที่ว่านั้นมีขอบข่ายที่กว้างเกินไป แถมไปบังคับให้ผู้บริการนั้นต้องเป็นผู้ตรวจสอบ และระงับการละเมิดลิขสิทธิ์ด้วย ขณะที่อีกหลาย ๆ ฝ่ายกังวลว่า หากผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้ออกมาได้ จะทำให้การสร้างสรรค์คอนเทนต์ใหม่ ๆ นั้นเกิดอุปสรรค โดยมีแรงต่อต้านเป็นเสียงดัง ๆ มาจากอดีตรองประธานาธิบดีสหรัฐอย่างนายอัลกอร์ เชื่อว่าคงต้องออกแรงกันอีกพักใหญ่กว่าจะได้ข้อสรุป แต่ที่แน่ๆคือ ตอนนี้เริ่มมีการประท้วงและบอยคอตบรรดาบริษัทที่สนับสนุน SOPA กันแล้ว จนทำให้บริษัทหลายแห่งสูญเสียรายได้ไปหลายล้านบาทเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันระหว่างที่ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตพากันต่อต้าน SOPA ทางค่าย Torrent Freak ก็จัดอันดับภาพยนตร์ 10 เรื่องที่โดนละเมิดลิขสิทธิ์ผ่านการดาวน์โหลดแบบผิดกฎหมายมากที่สุดในปี 2554 โดยไล่เรียงกันตั้งแต่ Fast Five The Hangover 2 Thor Source Code I Am Number 4 Sucker Punch 127 Hours Rango The King's Speech และปิดท้ายด้วย Harry Potter and the Deathly Hallows Part 2 เป็นการตอกย้ำว่า Torrent จะไม่มีวันล้มหายตายจากไปง่ายๆแน่นอน Tech TV Thailand สถานีของคนไอที